สวัสดีครับผมวันนี้พามาดู โตโยต้าครับ Hilux Vigo นะครับผมตัวปี สองพันสิบ นะครับผมเป็นเครื่อง สองพันเจ็ด สองพันเจ็ด ครับผมเบนซินนะครับผมคันนี้ จัดให้ราคาถูกเลยครับผม เก้าหมื่นห้าพัน ครับผมไม่ถึงแสนครับ นี่พามาดูรอบคันครับ ดูเสียงเครื่องครับ เงียบกริบครับผม หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าครับคันนี้ นี่ ดูรอบคันกันไปเลยครับ ขับนิ่มๆเลยครับผม รอบคันก็ประมาณนี้ครับไม่ได้ล้างนะครับผม รถเพิ่งมาใหม่ๆเลยครับ ดูความเงียบครับของเครื่อง อัตราเร่งดีนะครับผม มีเสียงเพลงด้วยครับผม แอร์เย็นเพลงเพราะครับคันนี้ภาษีไม่ขาดครับ ต่อภาษีปีละประมาณเก้าร้อยกว่าบาทครับคันนี้อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูภายในครับ ครับอ่าเปิดมาดูภายในครับดูแผงประตู สวยๆครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ นี่ครับ เบาะไม่มีขาดครับผม นี่ครับเบาะไม่มีขาดเลยนะครับอ่า ภายใน สวยๆครับ เครื่องนิ่มๆเลยครับดูเสียงเครื่องก็รู้ครับ นะครับ ไม่ แอร์เย็นครับไม่ต้องกลัวเลย เพลงดังครับ เพลงเพราะครับ มีที่ใส่ของ ครบครับคันนี้ แผงประตูฝั่งนี้ครับสวยๆสะอาดๆครับ ภายในก็ประมาณนี้ครับผม ไปดูห้องเครื่องครับ อ่าครับผมพามาดูห้องเครื่องครับ บอกเลยครับผมยังไม่ได้ล้างนะครับผม มาสดร้อนๆเลยครับ นี่นะครับฝากระโปรงดูปั๊มโตโยต้าอยู่นะครับ นี่ ครับเลขคันหน้าครับ ดูเครื่องครับแห้งๆครับผม นี่ดู ไม่พ่นไม่ไอครับไม่ควันนะครับดูแห้งๆเลยครับผมเครื่องนิ่มจัด นี่ดูครับ ใครสนใจก็มาดูได้ครับผมเดี๋ยวผมล้างให้ครับ ศูนย์ เก้า สองครับห้า สอง สี่ สองครับสอง หก หก สองครับดูรถได้ที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับผม